สวัสดีค่ะบัตรนี้ เป็นครั้งที่ห้าสิบสองตรงกับวันที่สาสิบเอ็ดธันวาคมสองพันหกร้อยหกสิบปดข้าพเจ้านางรัชชาวภูมิาจเขาเป่งวาจาเศรษฐายพุทธมนตวายเป็นพุตรเทพบุติพราพุทธเจ้าและเป็นอาจารย์ย่อพุทธเจ้าองค์พระครูปฏิแถรเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสอนเศรษฐายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพพุณพระรัตนตตัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่่กาารสสวดัตตยยอไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจโกเลโสอันตาขันชะตัวเทวดาสัรธรรมามิราสันสันสุนันตุทะขโมกะทังสางเคก,กามีจรูเปศิริสีขาลลตเตจตาริเีวิมาเนเทเปลทิลเทจาคาเมตาลวนาคาเนเคหาอุทุมหิเขเตภูม,มาจย,ยันตุเทวาชลาธาลวิสเเมยะขาคันทัปาราคาติดธันตาสันติเกเยยมยุนีวะละวัจนังสาธโวเมสุนันตุธร,รรมสาวนากโลอาย,ยมทันตาธร,รรมสาวนากโลอาย,ยมทันตาธร,รรมสาวนากโลอายมทันตา บทสวดนมกาลัสิกที่คาถานมมุตสาวพ่อตัวละตัวสมบับุตรสานมมุตสาวพ่อตัวละตัวสมบับุตรสานมมุตสาวพ่อตัวละตัวสมบับุตรสาบทสวดสัจจคเรียคาถานาถิเมสารลางอัญงพุทโธเมสารลางวรังอิตนะสัจจะวเจนะสุนิเมหัตุสัพพทานาถิเมสารลางอัญงธรรมโมเมสารลางวรังอิตนะสัจจะวเจนะสุนิเมหัตุสัพพทานาถิเมสารลางอัญงสังโฆเมสารลางวรังอิตนะสัจจะวเจนะสุนิเมหัตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาถวติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาถวทายาสภาพปาณินางบุเรตวาปรลมีสภามโตสมพลทุกเมตตมังเอเตนะสจวันะมาหตุสาพผู้ปัทวามหาการุณิโกนาถวหิตายาสภาพปาณินางบุเรตวาปรลมีสภามโตสมพลทุกมมตตมังเอเตนะสจวันะมาหูตุสาวผู้ปัทวามหาการุณิโกนาถวตุขายาสภาพปาณินางปุเรตวาปรลมีสภามโตสมพลทุกมมตตมังเอเตนะสจวันะมาหตุสพวผู้ปัทวา เบอสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมมิยังพระควาสเกสุวิหารติกะปิลุกถูกมิงมหาวันีมหาตาพิขุสเกนาสักทิมจัมมตเตหิพิขุสเตหิตะเิเหวาอรหันเตหิท่าสหิจารุกันทุตุหิเทวตาเยปุญญานันติปติตาหุณติพวันตังทัสสานายาพิขุสังขันจาอาตโคสจัตุนางสุทาวาสัจใจการนางเทวนางเอตาตโคสิอายังโคสพระควาสเกสุวิหารติกะปิลุกถูกมิง มหาวันีมหาตามพิคุณตระเทนะทางติมบัจมาติเหิคุณตระเตหิตเถเฮวาอรหันเตหิท่าเตหิจารุกะเทุเตหิตเทวตาเยพุทธานาเยนาสันติปิตาหุนติพวันตังทัสสานายะพิขุณสังขัญจายานุนาเมยังปียานาพระกวาเตนุปัสสกะเมยามาอุปัสสกะพิทวาพระกวารตัวสันติเกปัจเจกาคาถาภาษยามาเตอนาโคตาเทวตาสยาทัปปินามาพระละวาปริโสสมัญชิตตังวาพังภาสาเลยาภาสาลิตังวาพังสมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวะสสสุเทวสุตะระหิตาพระคุณวตโตปุระโตปาตุระหั้งสุระโคตาเทวตาพระวันตังพิวาทะเตวะเอกามตังอัทั้งสุเอกามตังติตาโคเอกาเทวตาพระคุณวตโตสันติเกมังทั้งอภาปสีมหาสสะมโยปวันสะมิงเทวกายาตมะคตาคตัมหาอิมังทัพัสสะมียังทักขิตายาวาปะระเิตาทัคติอะโคอัปปราเทวตาพระคุวตโตสันติเกมังทั้งะภาปสีตันตาพิโคสะมาทะหัสสุกิตังอัตโนอุชุกะมะงคังสุ สาราธิว <sm> ัฒน์ในตาทิฆาหาเตวาอินทริยานีละคันติปฏิตาเตปอัะโขอปปาราเทวตาเพระว่าตสันติเกมังคันทะกภาติจเตวาขีหลังจเตวาปาลีคังกันทะขีหลังมหาจัมไมเมชาเตจัลติสุทาวิมลาจักขุมกัตาสุทันตาสุตุนาคาเตปอัตโขอัปปราเทวตาเพระว่าตัวสันติเกมาคันทะกภาติเยเกจิพุทธังสารนังขตาเซนติคมีสันเตปอปายาภูมิปหายามนัสสังเทหังเทวไชยังปาริปุเรนตทติเต อนาคภาวภิคุมันเตติฐีุทธินาภิเวทสัสดุกาธาโตโสเทวตาทันติปติตาหุติตะทัศน์ตัณหายามพิโคตังขันจาเยปิเตภิเเวหิตุงติตามมทานังหันโตัวสัมมาสมุทาเตทัพีภูอันตานังเอตัปนัมายวาเทวตาทันติปติตาเฮสุงเสยธะถิเมหังเอตัะหิเยปิเตภิเเวพฮตุงสันเตนะขัตตามัทานังหันโตัวสัมมาสมุทาเตทัพีภูอันตานังเอตัปนัมายวา เทวตาสันติปตาภูวิสันติเตทยาทพีมห้งเอตาะหิอาจิกิษามีภิกเวเทควายานังนามานีกิตายิามีภิกเวเทควายานังนามานีเทศิกามีภิกเวเทควายานังนามานีตังสุนาาสุกามนสิกาโลธาปิศามิติวันปฏิติโคเตปิคุปวะโตเจ้าสุสุงพระควาอตทูจากติโลกามนุกสามียะถาภูมาตุิาสิตายิสิจาิสิาิสิจายิายิิจาิาสมิตา ปทสีหาวาจัลีนามหาสพพิสมุนโอนทาตมณสาสุทาวิปัสนามนาเวลาพิญโยปัจจะเตยธวะวันในคืปิตวัฒเวตตโตมณีตัทธัเกตัศรีนะเตเทวกายาพิตาเตวิชานาถาพิโกเตจาตปามะกรุงุโวพุทธศาสสันสนาเตสัมปาตุโลหะยนังมุสานัทัสนาปิเกศตมรคุณสาสานาถาสตตลิงสตาเกศสานังมุสานัทัสนาอัมรสานะ อันมนุษสานาบัตสุงอเัเกณ์นาตตะมัทคุงที่สาสภพาปูตาหุงนาจตสภังปิญญายวะขิตมานาจะคุงม,มาแต่ตัวมารียิสทาสวะเกศสันนีตรตเทวกายาพิจตานตวิชานาถาพิกวะเยวหังกิตาิสามีขิลาหิโนกุปะโสจตาสาสา,า,าวัยค้าภูม,มากบปิลวัตวาอิาที่มณโฑสติมตโนตัวยจเสสีโนปม,มนา,าพิกวะมุนงางวิติงวานัง าสาาเหมยตายขนานาตัวนีโนอีที่มันโตชุดเด็กมันโตหน้าตัวเจ้าสตรีนอนบรรมนาพี่กมลผู้นางสับิงว่านางศาสตาคีลาติศาสาร์ยคนาน้าตัวนีโนะอีที่มันโตชุดเด็กมันโตหน้าตัวเจ้าสตรีนอนบรรมนาพี่กมลผู้นางสับิงว่านางอีเจเตโทราศาสตหาษาเยคนาน้าตัวนิโนะอีที่มันโตชุดเด็กมันโตหน้าตัวเจ้าสตนอนรมนาพีกมผู้นางสบิงว่านางเวสาพิตาป็จาตายันานาตวนิโนอีที่มันโตชุเมันโตหน้าตัวเจ้าสตรง กรมพิโรราชคชโกยปุรสานิเวศนางพิญญานางตาตาสหสังยาคณางปยรุปปาสติกุมพิโรราชคชโกยสภาค้สมิติงว่านางปุริมัจ่าที่สังราชทัตละทปัสสาทติคันทัปนางทิติมหาราชเช้าสัติโซปุตตาปิตาสาวพระวนทัพนาเมพบลาอยู่ที่มตุเจติมโตน้าตยเสัตย์สโนมทัพนาพิกรมพินางสมิติงว่านาง ท้าขีดนาจัดที่สังราชาวิโรห์ต่อปัสสติค <Hence>, mm. ุมพนานางทิพ oh ติมหาราชยศเสศิโสปุตตาปิตาสสาวะวนเทมนามะพลาอิทิ่มโตชติบมโตนาโตยศเสศิสเทมนาพิคมูลพนางตัิติงวานังปชิมอาจาัดที่สังราชาวิโรปโคปัสสตินาคณาทิพติมหาราชยศเสศิโสปุตตาปิตาสสาวะวนเทมนามะพลาอิทิ่มโตชติบมโตนาโตยศเสศิสเทมนาพิคมูลพนางตัิติงวานังอุตตะลาจัดที่สังราชาวิโรต่อปัสสติยาคณาทิพติมหาราชยศเสโศ ปุตตาปีตาสาวพระวนเทพนาพระราอิทิมโตเชื่อจิตมาโตเชื่อสัจเิงโทเพนาพิคมุขนางเศเษฐนิงวนางปุริมัรที่สังท่ตลดรทท่ขินในนาพุนดุนาโกปชิมินาพิรูปะโคกุเอโรตลังที่สังต่เราโลเตมหราชาสมันตาต่ตุโลทิสาสัดธรมนาทั้งสุวนเฮกเป็นละวัฒเวเตสังมายาวินทัชะควรจัดิการชทามายาโกเตนถวยเตนถวยิภูเจวิภูโตสหจันทโนกมเตนโทจากกินุขนทุนดิขนทุจกปานาโทปามโยจากเทวุตโตจกมาจริจิตตัดเทโนจากกัน อาคูปัญจศิโคเจวะเตมพลูตุยวัชัยเตจันเยจลาชนโอกัทพาตัลฉพิมทัพนาพิกมุนขุนังตะมิติงว่านางอธาคูณภาษานาคาเวสลาสหตัชกากัมภารตะตลาอาคูปยาคาตหายติพิยาพุนาตัลตะราจักรุณาคายสัชโนยลาวนาคมหาณาโคทปะคาสมิติว่านังเยนาคาราเชจ่าสาหรันติทิพาทิชาปะขิอุทัจโคเวหายาสาเตวนาปะชาปตาจิตาตุปัญญาติเตสามันนามังอภิยันตถาลัคชา นาคาลาชาณมาสีสุปันนโนเข้มมากสิพุทโธสันณะาหิวจาหิอุปวะไหยันตานาคาสุปันนาตระนาญมันสุพุทธังชิตาวัชิลหะเทนะสมบทางอตุลาสิตาพัตตโรวัสเวสเซเตอิทิ่มตอยังสัตตินกาลกัญชามหาภิสมาอตุลาธนเวกัสสาปเจติสุจิติจัปหานโทนมุจีสหัสตันจัปพุริปตานังชเพเวโลจนามะกาธนัหิตวาพลิงเทนางรหุพุทธาปปาขมุงสมโยธานิพันเตพผู้นางสัพพิจิวนาง อปโปจะเทวาปฏวีจะเตโชยโยต่ท้าขโมววรรณวรรณะเทวาสมุจจะยะสัสสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายะสัติีโนทัศเจตทัศธัคยานสปินานาตวมนิโนอิทิมตุทุติมตุลเท่ตัวยสัตสนโนเท่าบราพิกฆมุพินังเต็มติงว่านางเวนโทจะเทวาสาลีจะจะมาจะทุเฮมาจะทัศุปนิษฐเทวาจะทัศมาคุปุรคิตาสุริยะสุปนิสฐเทวาสุริยะมาคุปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาคุมันรเทวาลาหกาวาสนาวาโสโวเซนโท ตะโกปลาคาผุลินทาทวดเทสิเตธะทากะยาตะเพนานาตะวันิโนอิที่มาโตชเตมโตนทาโตยโสธรสโนว์เทนาพิกมุนพนังตะปิ้นวะนางอาทะคูหาสภูเทวาชาลามาขีสิขาหรือว่าลิจกาจโรชาจฉมมาอุพาทิพาเสโนวัลุนาธาทะตหาธรรมาจตะจะจะเนชกาตุเลยยาลุจิลาครูคัวเสาเนสิโน ต่เตตาแ่ากยัสพินานาตัวนิโน,นอนท่มาตวที่ต,นตินโตน่าตัวเจ้าสนาโนมาทำในบทธรรมนาพี่กม,มุนพีนางสตริงว่านางสมานามหาสม,นมนามนาบรรสาบุษยุสุตมากิทพทูติกาอกโอคโอคโมนุูติกา หาทถ้ครูหัลโยเทวายจารุหิตาวจิโนประคามหาประขาคูเทวายาสติโนเทเตเตตสัทยาัเินานตตุนิโนอิทิมโตที่เมโตเโตัวยาสสิโนวันทวันในวันธรรมนาพิฆมุขนางตริงว่านางตุกากลุหาอะลุนาคูเวคานาสาตหาอัตตาตาไคราปะบุค้าคูเทวาวิจักรนาตัทธามัตาหัลกชามิสกาใจยาสสิโนฐานอย่างอาคาปัโชนยุติสาพูวัตสต เทสตเทตถายาสพินานาตวะนิโนอิทธิมาโตเติมตทโตนเจ, day, จ <ov> ้สัสิโนบรรทมปปนาพีกมุนผู้นางสัมพิติงว่านางเขมิยาตุสิตายามากัตกาจะยะสัตสิโนทัมพิจการามาเชนทาโชตินามาจะอสวานิมารติโนะอคุอทคุปะลิมมิตาทเสตเทตถายาสพินานาตวะนิโนอิทธิมาโตเติมตุทโตยเสิโนรรทัปนาบรรทนาพีกมุนผูนางสัมพิติว่านาง ตเทศติวะนิกายยาสพินานาโตนิโนนมำอมเทนะคันชงเยจัเยสติสาสหหพุทธาจติมคีรังวัคตินามนาณสวังทะเขโมขัดตะลังนาคังจันทวายติตาติตังตุพามาปรพตัวจัปุตาอิทิมโตสหตนากุมารโรติโซจะโซปะคัดสพิติงวานางสสามพะมโลกานังมหาพมาพิติรสติอุปปันโนสติมันโตพิสมากโยยาสติโซ เสษตถาอิสลาคูปจิกาวสสวติโนเตสัญจะมัจจตอาคาหริโตบริวาริโตเจจ่าสเพพิเตนเทเทเวจพามเกเมมาลเนาอภิกามีปัาษาคณะถาบัณฑิยังอิถาคณะถาพันธาลาเคนะพันธะมัทโวธมันตาปฏิวาริธรรมวุมุจิธาโคจินังอิติต่ถามมหาเซโนกันหาเสนาเปสยิปนินาตะละมหาจัสลังกาวานาเพระวังยถาปุสโกมีโคนฐนาจัโตตวิชุโกตถาโสปจดทามติสังคุโทอสยังวัเส ตาจ่าตาภามีญายวะาขีดวานาจุคุมาตโตมณยตถาสวะเกิ์เสนาเตมาลเสนาภิจตเตวิชานาถาภิศวโอตาจตาภามะกรูถือว่าพุทธศาสนางวิตาราเคหิตบกามุงในทังลมปิดชี้โยงจะเพริวิจิตาทามาพิจติตายะสัติโนมทันติตาพุทธหิตสวัสดเตชะนตุตาเตบดสวดจุลชยยาปกรณ นโมวเมพุทเทเะสารตานตยธรรมมีกาเตเจปสิทธิปสิทวานารยาปรลเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตูโลกาคัมพีรัสกาสัมุทาภูตรงคังคาจะสัพพมาชยะปสิทธิพระวันตุเตชยะชยะทรณีทรณีอุทธิอุทธีนาทิ นาทีชัยยะชัยยะขะคนละตนละนีไซนีไลไซเซนนาเมลุลาชพนนอละชีชัยยะชะยะคัมพีละโสมพีนาเคนทนาคีปีสาจภูตตกาลีชยยะชะยะทุนนิมิตตะโลคีชัยะชะยะสิงคีสุธาทา นามุขชาชยะชยาวัลลุนนามุขสาตาชยะชยะจำปาทินาข้ากุลขันโทชยะชยะข้ชะคนนาตุลงสุกาละผู้ชงสีหาพยาขะทีปาชยะชยะวัลุนนามุขยาตาชิตาชิตาเทนาลีปุนะสุทินอลดีชยะชยะสุขาสุขาชีวิชยะชยะทรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยะ ทละีสาตินสัทาชยะชยะบังกราตลัญยาภวะเคชยะชยะวารุนนายาเคชยะชยะลักขเสสุสฬพุทธจเตชาชยะชยะพัมเมนทัคนาชยะชยะราชาทิรัสสชัยชยะชยะบัทวิงสพังชยยะชยะอรหันตาปาเจกพุทธสาวังชยะชยะ มาเฮสุโลฮาโลหาลินเทวาชยะชยะพัมมาสุลังโคชยะชยะนาโควิลุนหาโกวิลูปะโคจันที่มาแล้วิอินโทจจเวนะเตโยจักเวโลวาลุโนปิจัอคิวาโยจัปาชุนโหกุมาโลทัตตาทะโกอัทาลสามาหาเทวา สิทธิตาภาษาอัทยโยอิสิโนสาวกาสภาชยยลาโมพวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโคจะทะสปาโลจะชัยยกลงเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยะสนทีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังกลังชโยปิพุทธศสิลิมาตัวยังมาละสะ จบบปาปิปมโตปาราชโยอุโคสยามโพทิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาภัมมะคณามฮหสินโนชัยโยปิพุทธัสสิริมาตัวอยังมาลสัจจปาปิปมโตปาราชโยอุโคสยามโพทิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามฮหสินโนชัยโยปิ พุทธศาสิลิมาโตอายังมาลสะจปาปิมโตราราชโยอยุโคสยัมโพธิมันเทปโมธิตาใชายตะตาเท,ะท,ะทะวคณามเหสีโนใชโยผิพุทธศาสิลิมาโตอายังมาลสะจปาปิมโตราราชโยอยุโคสยัมโพธิมันเทปโมธิตา ชัยยตถาสุปันนะนามเฮสีโนชัยโยปิพุทธัสสิลิมตัวยังมารสะจะปะปิมตปาราชโยอยุโคสย,ยมามโพธิมันเทปโมธิตา,ช,ตา,ช,ตา,า,า,าชัยยตถานาชันะามเฮสีโนชัยโยปิพุทธัสสิลิมตัวยังมารสะจะปะปิมตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมธิตา ชัยยตถาสภัมมะคนามเหสีโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันที่วัดทโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อาปลาจิตตปันลังเกสีเสวะธทวิโปคะเลอภิเสเกสาบพระพุทธานังอาคัปโตปะมมวทติสุนักตังสุมังลังสุปะพาตังสุหุตทิตังสุขโนสุมุหุตโตจสุยิทังพัมมะจาริสุปัถาขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปัถาขีนัง ปัถาขีนังมโนกรรมวังปณิทีเตปัทาขีนาปัถาขีนานิกาตาวานลรพันตาเทปัถาขีเนเตอธาลธาสุขิตาววลุนหาพุทธศา,สาสเสนอโลคาสุขิตาโาาหทะสหสเพหิยาติพิสุน,นันโตโพนโตเยเทวาอาสงท่านอธิกกตาทีคายุกา ตาาโหนตุทุกิตาโหนตุสัทพทาละขันตุสัพพสตานางละขันโตชินาสาสานังยากาจิปัดธนาเตสังสเพปุเรนตุมโนระทายุตากาเลปวาสันตุวัสังวะสาวลาหากาโลคาจุปัตทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพทา กายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยาธาลหังบทสวดธรรมานิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังธรรมียังเพขวาวตะวะเทียวสารติเชตวเนนันถาปิริกสะระเมตตะโขพวิโคมันเตศพิโคติผู้ทานเตเตเตปิโคผู้โตจดสุสุมพขวาวแต่ทวบจับอุปาทาวาพิขเวตาทะขานังอนุปาทาวาตาทะขานังติตาวะสาตะโตธรรมะที่แตถาธรรมานิยามตา ตภีทางคารานิจจติตังตถาคตตอภิสัมพุตติภิสมีติอภิสัมพุติตวาพิสมีตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตปัตถาเปติปวิหารติวิภัชติอุตานิกโรติตภีทางคารานิจจติโอปาทาวาภิเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังถิตาวาสาตตุธรรมทิฏฐตาธรรมนิยามพตาตภีทางคาราทุขาติตังตถาคตตอภิสัมพุตติ อภิสมีติอภิสมุ่จิตววาอภิสมีจิตวิคติเทเสติเปญญาเปติปัฏฐานเติวิวัตรติวิพัชติตานิกรโรติตะเพยังฆาราทุคาติโอปาฏาวาภิกเวตถะคตานังอรุปาัาวาตะถาคตานังถิตาปาสสัสตุธรรมทิตตาธรรมะทียามตาตะเพยตามานัตตาติตังตะถาคติอภิสมุ่นจิตวิวาอภิสมีจิตวาิกติ เทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวรารติพระชติตานิกรติตเปเพธรมานตาติอิทธพิพัะนวจากพัควาตมนาเติีขคพระโตภะติทังพินันทุนททรรต,าาาตีบทสวดพระเทกาละตคาถาอติเตังนาางั้น่านขเมยยาตปฏิกเขหน้าขตังบุคคลไม่ควรตามพิถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วได้อะไรและไม่ควรโฟกงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงเยอธาติเตมพินาตานปานาจานขาขตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วจต่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธรรมังสถานถาวิปัสต,ติอสังหีรังสังขปาง,ปงตาวิธามนุปะรูหยเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้น,นเฉพาะหน้านี้ที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงินขนแขนมูลเพวกพผัอาการเช่นนั้นไวอาเชวะกิจามาตปังกชัญญามณังตวเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไม่พรุ่งนี้นาหิโนสังขารเาตงงาน,าานา,นานมาเสเนนามจุนาเพราะการปฏิเพธต่อมัจจุราชเึงยงแต่นามหางย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารที่มาตาเปิงหระตามตังที่ตังตังเวพเทกัละตวเตซังตัวจิคเตมนีเตมุนีผู้สงบเย้ากง่เรียกผู้มีความเพยรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดข้าทักกลางวันก็คือว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพ่งระทีเดียวก็น่าชมโบสวดธรรมะสังเวขประเจวาควะนะสัเพสังขารานิจาสังขารคือละกาจิตใจแล้วทำนมทำทั้งหมดทั้งสิ้นมาไม่ที่ยงขึ้นขึ้นแล้วไปมีแล้วหายไป สัพเพยทำสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแล้วต้องทำนามทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันทุกข์ทนย่ำเกิดขึ้นเราแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่คือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเราทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของมายังยืนทุวังมรณะความตายของยังยืนอภิสังมยาปริตพังเราจะกพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตงเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของเมเทียงมรณะนางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเทียงวัตตาคนที่จะสังเวชอายางกายโยอจิลังร่างกายนี้มิจ้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนคันภาสาจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเซนสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงขลังอีวาประดุดตังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จ้าปัสสังคาราทขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ โอปาทาวายรรำม,มิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมัควาคำสับไปมันธรรมดาโอปาชิตตวานิรลุนชันติขันเกิดขึ้นแล้วย้อนกับไปเตสังุปาสม,มสุสโคความเข้าไปสงบนโรงงานตะขันทั้งหลายเป็นตุกย่างยิ่งสเพสัตตามนาันตีจะจันทั้งหลายทั้งปวงก,กำลังตายอยู่มะลิงสูจะมาริสาเลที่ตายแล้วเรากำลังจะตายต่เทวหังบรีสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนั่นที่มเมธาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย โสดวนไม่ตายอย่างกิจิยังกิจิกุสลังกำมังสเพหิปตหิกตังปุญญโหนทั้งหมดทันตุตนะตุโพตเยเทวาทมิงธาเนีทิสตาธิคายุกาสะทาหุนตุสุกิตาหุนตุทุขาโมมุจโตมาตาปิตาถุกตาหุนตุทุขาโมมุจโตสะเพยยาติกาถุกิตาหุนตุทุขาโมมุจโตสะเพอายาติกาถุกิตาหุนตุทุขาโมมุจโตสะเพปิสาสะเพยาขาสะเพปิตาถุกิตาหุนตุทุขาโมมุจโตสะเพอาจาริยุปญายะสุกิตาหุนตุทุขาโมมุจโต ตเพะนะขตาสุขตาหุนตัวต,ตุขาพุมพจะโตตเพเทวาสุขตาหุนตัวต,ตุขาพุมพจะโตตเพาสามาตินางสามิชันตัวโบบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธิสัตว์คันติมาญา,ยายติปิภควานโมพุทธิสัตว์คันติมาญายติปิภควานโมพุทธิสัตว์คันติมาญาติปิภควาปฏิทานคัถา,ขา,ขา ยาเทวตาสันติมหาลาวเสนีทุเปฆเลพุทธิฆเลแตหิงแตหิงตาธรรมทานในนามผู้วันตูปูทิตาตนที่งกโรเตทา้าไหารามันทะเลเทราจักชานะวนการจัพิโควสารามิกาธานาปาติอุปาอุปาสกาคามาจเตทะนิขมาติสาราตปาโนปูตาถุกิตาผู้วันตุเตชลาผู้ชายยีปิจันทัศสัมภวาสังเสท,ท้ชาตาโวปปาปิกาในยาดิกังธรรมวรังปฏิจเตจเพปิทุกขตะกโรตุทังขย่ง ท้าตัวจีรังสตังธรรมโมธรรมะลาราจะปุคาลาสังโฆโหตุวสัมมโควาทายาจะจิตายาจามิระคตัสตธรรมโมจัเพปีธรรมะจาริโนวิชิงสัมปาปเนยามะธรรมเอริยะปเวทิเตปัสสัญนาโหตุวสเพปีปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทังปเวชันโตกาเรเทวะปวัสตตววิธิภาวายาสตานังแตมิทังเนีตัเมธนิงมาตาปิตาจัลชังนิจังละคันติปุณตะกังเอวังธรรมนาราชโนปรชังทันงตัสัพทา เทวตาวโยชนะขถาทุกขปตานเด็ดเทุกขาพยาปตานเด็นี้พยาสกปตานเจ็นี้สกกาตัวสเพปิปานิโนเอตวตาจะมีตปตามยะสัพพทังสเพเทวานุโมทันตุสัมภาสปติสิทธิยาธานังทัตตุสัายาธีรังคันตุสัพพทาพ่อนานพรตานตุขันตตุเทวตาคตาตุมังคละขถาโหตุสัพพังตุมังคลังคันตุสัพเทวตาสัพพาผธานุภาเวนตุทีหโนตุนิรันตังโหตุสัพพังตุมังคลังคันตุสัพเทวตา สัมผัธรรมะนุภาเวนาโสตีหุ่นตุนิรันตลังโหตูสะพังโทมาลข้างลังละคันโูสาวระเทวตาสัมผัสสังขานุภาเวนาโสตีหุ่นตุนิรันตลังจะเพียรุษาพระรตชาปฏิการนาจะยังพลังหันตานาจเตชนาละเขาไม่ไมีเสมโซจะเพียรุษาพระรตชาปฏิการนาจะยังพลังหันตานาจเตชนาละเขาไม่ไมีเสมโซจะเพียรุษาพระรตชาปฏิการนาจะยังพลังหันตานาจเตชนาละเขาไม่ไมีเสมโซ ตบพิพุทธาพระราพตาปฏิการในใจยังพระรัาแท้ตาหนาจ่าเตะนาแล้วเขาไม่ได้มีปัพโสแต่ิพุทธาพระราตาปฏิการในใจยังพระังแั้ตานาจาเตชนาลวเขาไม่ีสโสต่ิพุทธาพระราตาปฏิการในใจยังพระังแท้ตานาจเตชนาวาม่ได้มสโสต่ิพุทธาพระราตาปฏการในใจยังพระังแท้ตานาจเตชนาาม่ไมสโสต่พพุทธาพระราตาปเจกานจยังพลัง อรหันตานานจเตเชนาะนะคะมบธรบีสะพัสโซด้วยอำนาจเถิดบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เสด็จสัตยาพพิ่มงนนี้ข้าพเจ้าขอน้อำข้าวที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิร,ริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชาชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาราย ขออนุสงฆ์แห่งบุญกุศลนี้จะเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสงโรคภัยแต่ละทั้งปวงให้มีแรงรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสมาชิกบรชพบธรรมขออนุญา,ามิมีอดอยากยาก,ยากจนพยาดิีมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิกที่ถือตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสมมาถถมัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความมีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทศวดาทั้งหลายผู้ได้นมวัฒนาสรรทุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้ำส่งุนภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถ ให้เปลี่ยนพื้นุานานุภาพทุานุภาพและลิธานุภาพระศัสดิ์สธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้เครองและบูชาทุกประการเถินสาธุ